สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้แอดมินจะพาทุกคนมาสรุปตารางการแข่งขันลีกเกาหลีใต้กันครับ ของสาวไทยของเรา สาม สาวไทย ว่าแต่ละทีมอยู่อันดับที่เท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งคลิปนี้แอดมินก็จะมาพูดถึงผู้พรพันธ์เกิดปราดกันก่อนครับ ผู้พรพันธ์ถือว่ามาถึงจุดนี้ เธอช่วยยกระดับทีม ไอ บี เค ได้เป็นอย่างดีเลยครับ ได้รับการยอมรับจากแฟนๆชาวเกาหลีใต้ ทุกคนที่ดูที่ได้เห็นก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าฝีไม้ลายมือการเซตของเธอนั้นแพรวพราวจริงๆ หลอกคู่แข่งได้รัวๆเลยครับ แล้วการเซตนั้นมีความหลากหลายแม่นยำ และตอนนี้ยิ่งมีความเข้าขากับเพื่อนมากๆเลยครับ แม้ว่าแรกๆเรื่องปกติครับที่อาจจะยังไม่ค่อยเข้ากับระบบทีมเท่าไหร่ แต่ตอนนี้สุดปังจริงๆ ซึ่งฤดูกาลที่แล้ว ไอ บี เค อยู่อันดับที่ หก จบอันดับที่ หก ในลีกเกาหลีใต้ครับ แต่มาวันนี้ชนะรัวๆเลย แล้วดูจากคะแนนเลยครับ ตอนนี้อยู่อันดับที่ สี่ มี ยี่สิบแปด คะแนน ห่างจากอันดับ สาม แค่ สาม แต้มเองครับ ไอ บี เค ก็ถือว่ามีลุ้นขึ้นที่ สาม เลยครับ ถ้ายังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็ชนะกันได้รัวๆแบบนี้แหละครับ ถือว่าเป็นความปังจริงๆครับ จากจบอันดับที่ หก ในฤดูกาลที่แล้ว แต่มาฤดูกาลนี้มีลุ้นขึ้นที่ สาม ในขณะนี้ครับ ในขณะที่ทีมอื่นๆของสาวไทยของเรา อันดับที่ หนึ่ง ทีมฮุนไดของวิภาวีมี สี่สิบเอ็ด แต้ม แล้วก็ทีมไฮพาร์ทของโมเมตอนนี้อยู่อันดับที่ หก มี สิบหก แต้มครับ ก็เอาเป็นว่ามาเอาใจช่วยส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับสาวไทยของเรากันต่อครับสำหรับลีกเกาหลีใต้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่สาวไทยของเราไปลีกเกาหลีใต้แล้ว ก็ได้ลงตัวจริงรัวๆ แล้วก็ได้โชว์ฝีไม้ลายมือ แล้วก็ช่วยยกระดับทีมได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างพรพันธ์เกิดปราดครับ เธอเป็นมือเซตคุณภาพของทีมชาติไทยของเราที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับว่าเธอคือตัวจริงจริงๆครับ